อะไรครับ
วันนี้เนี่ยพอดีคณะกรรมการหมู่บ้านนะแล้วก็โดยการนำของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ ทางสมาชิกสภาเนี่ย ได้มอบที่ดินของหมู่บ้านปชดหมู่บ้านทับสยามหมู่ที่15ให้กับประชาชนผู้ยากไร้จำนวน200กว่าคน204ใช่ไหม
240 แปลง
240แปลงนะแล้วก็ในขั้นต้นจะมอบไป198 92แปลงก่อนนะครับในวันนี้ก็จะเป็นสิ่งดีมากๆที่ประชาชนที่จะเป็นครอบครัวขยายเพราะว่าหมู่บ้านปชดนั้นเรามีที่ดิน เป็นที่สิ่งปลูกสร้าง1ไร่ที่ทางราชการทหารให้มาก็คือเป็นที่ดินที่กองทัพบกขอใช้จากป่าสงวนแห่งชาตินะจะมีบ้านหนึ่งหลัง พร้อมที่ดิน1ไร่ให้กับชาวบ้านแล้วก็แปลงเกษตรอีก14ไร่นะ14ไร่จำนวน1แปลง นะครับก็ทำกันมาช้านานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 กว่านั้น38 35เนาะ35 36มาก็ถึงปัจจุบันนี้ดังนั้นครอบครัวก็ขยายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทางผู้ใหญ่บ้านและก็สมาชิกสภาคณะกรรมการหมู่บ้านก็เลยเล็งเห็นความสำคัญตัวนี้ก็เลยมอบที่ดินให้เพิ่มเป็นการที่ให้ประชาชนได้มาอยู่ในฐานะที่เป็นครอบครัวขยายแล้วก็เป็น สมาชิกเพิ่มเติมพร้อมที่จะเป็น ฐานข่าวให้กับ ทหารในอนาคตเพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน ป้องกันชายแดนเพื่อที่จะหาข่าวหาอะไรจากฝ่ายตรงข้ามที่มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยชาวบ้านก็จะเป็นฐานข่าวให้นะครับชี้แจงไปยังประชาชนแล้วก็แจ้งไปยังทหารที่รับผิดชอบอยู่
ครับวันนี้เรา มอบที่อยู่
ที่อยู่อาศัยคนละประมาณ2งาน จำนวน192 98แปลงนะก็มากพอสมควร เป็นที่ดินส่วนกลางที่ กองทัพบกขอใช้